สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่ในเกม 7 Days to Die อีกแล้ว โอเค part นี้นะครับทำ quest เอ้ย เฮรี ไม่ใช่ นี่มันเครื่องบิน เอ้ย ทิ้ง airdrop เป็นระยะทาง 300 เมตร เริ่มมาก็เจอของเด็ดเลยว่ะ airdrop จากพระเจ้า ไม่น่าเชื่อเลยครับ มาจากพระเจ้าเหลือเกิน โอเค ไปหา airdrop กันทุกคน ที่นั่นจะต้องมีของที่เราต้องการอยู่แน่นอน อาทิเช่น อะไรก็ไม่รู้นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมหาอะไร ผมก็พูดไปงั้นแหละ ลงไปเลยดีกว่าวู้ฮู้ทางนี้นี่เหมือนทางหนีฉุกเฉินของเราเลยนะเนี่ย โอ้เหยียบศพและช้าลงด้วย เอาแย่แล้วเอาเอ้ยแล้วหลายตัวซะด้วย มันไม่ได้มาแค่หนึ่งแต่มันมาถึง 4-5 ตัว โอ้โหเพิ่งเริ่มมาก็ให้เจอของเด็ดซะแล้วอ่ะหนึ่งศพสองศพให้เรียกผมว่านักแม่นปืนได้เลย เดี๋ยวจะยิงแบบกด F7 ด้วยนะเนี่ย ปิดแบบนี้แล้วดูแค่ศูนย์3 ศพ โอ้โหเอ้ย ไอพวกกระจอกพวกนี้นี่มันจะทำมาหากินอะไรได้ไหมเนี่ย ถูกคนยิงจากระยะ 50 กิโลเมตรก็ยังตาย เฮ้อ โอ้โหเทพจริงเลยว่ะ พิซิตเทพซ่า007 อย่าเข้าไปข้างในเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไม่ใช่จะเอาปืน แย่แล้วผม โอ้โหกลายพันธุ์พิเศษคุณผู้ชม กลายพันธุ์อะไรไม่รู้อ่ะ แต่แบบเจ็บเลยอ่ะ พันแผล หิวด้วยอ่ะ กินเลย ตกใจหมดเลยมันมาจากไหนวะเนี่ย โอ้กรงก็ใกล้พังแล้ว เอาเดินทะลุได้แล้วอ่ะ <laughs> โอเค ไปเลยดีกว่าทุกคน เดี๋ยวเราจะถือปืนไปก่อนนะ เพราะว่าความปลอดภัย โอ้โห และกระสุนปืนไรเฟิลเหลือแค่3 นัด เฮ้ย เราถือว่าโชคดีหรือเปล่าวะเนี่ย airdrop โคตรใกล้อ่ะ เขาอาจจะเห็นเรานะครับ แล้วก็ส่งความช่วยเหลือมา ผมขอข้างในเป็นปืนสุดโหดแล้วกันนะ ไม่ขออะไรมากแต่ขอปืนสุดโหด supply นี้ได้ โอ้ กระเป๋า แล้วก็ โอ้ เหมือนกล่องของขวัญเนี่ย เป็นแบบ lucky box อะ อันนี้ อ้าว อ๋อ เป็น ไอ้นี่ดีกว่า mod ของชุดเกราะนะครับ เป็นใส่เสริม เปิดได้ โอ้ย ลูกซอง ไป shotgun พร้อมกับหนังสือ อันนี้ใช้ โอ้โห ได้หนังสือเรียนรู้เลย เอ้า ชิบหายแล้ว เราลืมวางที่นอนที่บ้านหลังใหม่เรานี่หว่า แย่เลยอะเนี่ย เอาเถอะ ไม่เป็นไรหรอกครับ ไม่ว่าที่ไหนก็เหมือนบ้านของผม เพราะว่าผมอยู่คนเดียวในโลกใบนี้แล้ว <laughs> เอาละผมขอ quest อะไรก็ได้ที่ทำให้ผมได้จักรยานภายใน quest เดียวอะ ผมไม่ค่อยโลภเท่าไหร่นะครับ ผมแค่อยากได้ของที่ผมต้องการ ผมเป็นคนดี สวัสดีครับ สวัสดีครับ
Let us speak, Survivor.
มีงานอะไรบ้าง โอ้500 เมตร E เหรอ โอเค E นี่น่าจะเป็นทิศ ว่าแต่ตอนนี้เราหันไปทางทิศไหนวะเนี่ย ช่างมันแล้วกันนะครับ เอาใกล้สุดก็คือ518เป็น หาของ
I've been a little.
โอเค
God bless you
ผมรับ quest ครับหา ของแล้วก็
and good luck.
มีอะไรให้ผมซื้อไหม ยา ไม่มีอะไรดีๆ เอาแถมเราไม่ได้เอาตังค์มาด้วยบัดโถเอ้
Thanks anyway.
ย
You be careful out there.
นี่เราออกจากบ้านไม่พกตังค์ได้ยังไงเนี่ย ไปเร็ว โอ้โห ที่เราต้องไปหาของในสถานที่ที่เป็นป่าไหม้เหรอเนี่ย แย่จริงๆเลย ผมอยากหาของที่ป่าไหม้ เพราะมันไหม้ เอ้า นี่ใกล้ถึงแล้วนะเนี่ย แต่แบบทำไมไม่เห็นอะไรเลยวะ เห็นแค่ต้นไม้ต้นเดียวเองอ่ะ อย่าบอกนะว่าขุด จริงๆหรือนี่ โอ้ ขุดจริงด้วย ต้องคราฟที่ขุดแล้วทุกคน ที่ขุดนี่น่าจะอยู่ส่วน ส่วนไหนวะ นี่ไง ใช้ โอ้ ขาด ไอ้นี่ อะไรนะ ไฟเบอร์อ่ะ เอาตีพวกหญ้าแห้งไม่ได้ไฟเบอร์ด้วย โอ้ แย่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  ต้องวิ่งกลับไปหาหญ้าแบบหญ้าดูดีอ่ะ โอเค ไม่วิ่งไล่ก็ไม่มีปัญหาครับ ทางใครทางมัน อย่ายุ่งเกี่ยวกันเลยนะ พวกเราอ่ะ เป็นซอมบี้ก็มีมารยาทหน่อย เอ้า เอาโทษ เดี๋ยวก่อนนะทำไมเราไม่มันไม่ออกเลยเนี่ย โอเคออกอ๋อต้องใช้ขวานหรือเปล่าวะ เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าไอ้นี่ทุบด้วยขวานได้แล้วแบบ เอ้าก็ทุบได้แล้วผมโอ้โห ผมหาของแล้วครับ เอาแล้ว quest หายไปไหนอ่ะ เอ้า ผม fail เพราะว่าผมเดินออกจาก ไอ้วงกลมเดินไปหาของ นี่ผมอุตส่าห์เดินมาเลยนะ ระยะทางก็ไม่ใช่ขี้ๆนะเว้ย ไกลนะ โอ้โห มันเป็นเพราะพวกแก นี่แน่เป็นเพราะพวกแกใช่ไหม คุณลุงครับ ทำไม quest ลุงถึงห้ามเดินออกจากวงครับผมแค่เดินออกไปนิดหน่อยเท่านั้นเองนะ นี่ลุงทำแบบนี้กับผมได้ไงอ่ะ
Well, howdy do, friend.
โอ้โหมาทักผมเหมือนเป็นเพื่อนกันด้วย ไม่ใช่เพื่อนว่าแต่ผมลืม mark บ้านไว้เหรอเนี่ย save ไว้นะครับแล้วก็ใส่เป็นรูปบ้าน เขียนไปว่า0 <laughs> สิ้นคิดมากเลยอ่ะ โอเคสวัสดีครับลุง มีงานไหม <laughs> เอ๊ะเดี๋ยวก่อนลืมดูทิศเลย แป๊บหนึ่งนะโอเค โอเคมีทิศแบบ ตะวันตกไหม อ๋อนี่ไงตะวันตกนะครับก็ 1.2 กิโลเมตร ก็ดูดีอยู่นะเคลียร์ซอมบี้
I like you, friend.
ผมขอเอาเคลียร์ ซอมบี้แล้วกัน
Oh, thank you very much. I will make it worth your while.
ยังไง ก็ ไกลจากบ้านเราโอ้โหไกลพอตัวเลยนี่หว่า นี่ผมยกเลิก quest ได้ไหมลุง ผมกราบละให้ผมยกเลิกเถอะ <laughs> เดินไกลขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย โอ้โหเอ้ย ยกเลิก quest ยกเลิก quest นะครับ รีมูฟไม่เอาไม่เอา ขออย่างอื่นน่ะที่แบบ ไม่ไกลเท่าไหร่อ่ะอัน นี้ใกล้สุดละ
Do you think you can help? Godspeed.
หาของ โอ้โหเอ้ยไกลบ้านขึ้นเรื่อยๆแฮะ เฮ้ย ผู้ชมดูดินี่มันอุกกาบาตตกใส่หรือเปล่าวะ มันแบบลูกโบเลยอะ หลุมลึก หลุมนี้นะครับเกิดขึ้นเมื่อ20 ล้านปีก่อนนะครับเกิดจากอุกกาบาตยุคไดโนเสาร์เดินเล่นนะครับแล้วก็โดนอุกกาบาต ยิงใส่ตาย ช่างเป็นการสูญพันธุ์ที่น่าชื่นชมจริงเลย เป็นการตายที่แบบเฟี้ยวมากเลยถูกอุกกาบาตตกใส่ โอ้นี่มันจะมีร่องลึกทุกที่เลยหรือไงวะเนี่ยเฮ้ยข้างหน้าเหมือนเป็นหมู่บ้าน เฮ้ยคฤหาสน์ หรือว่าเป็นแค่บ้านเฉยๆไม่อยากจะเชื่อ เดินเข้าไปแบบพระเอกโอ้โหอย่างกับคาวบอยตะวันตก นี่เมืองชื่ออะไรครับเนี่ยผมอ่านไม่ออกเลยอ่ะอ้าวไม่ใช่มันอ๋อมันคำอ่านอยู่นี่ดีกว่า เฮ้ยจูดี้วิช เอ้า ร้านขายของเหรอ มี open ด้วยตรงนี้ ขี้โกงไปหน่อยก็ไม่ได้นะครับว่าจะยอมไปซื้อของซะหน่อย ดูปลอดซอมบี้สุดๆเลยอะเนี่ย1 ทุ่มแล้วว่า เดี๋ยวเวลาทำงานอีกแค่3 ชั่วโมง เอาจริงๆแล้วเหลือแค่2 ชั่วโมงเพราะอีกชั่วโมงนึงเดินหาที่ ขุดอีกแล้วหรือครับเนี่ย นี่มันแก๊งขุดสมบัติชัดๆ ผมจะรับเลยแล้วกัน พื้นที่ตรงนี้ใกล้สุดแล้วนะครับเป็นพื้นที่ที่ ดีมากออกจากใกล้ๆ ขุดดินแล้วได้ก้อนอะไรวะน่ะ เฮ้ยนี่ดินยุบลงไปแล้วเหรอคือไปเหมือนไม่ยุบเลยอะ นี่ยุบแล้วเหรอเนี่ย อะไรวะ เอ้ยยุบลงไปแล้วค่อยดูเหมือนยุบขึ้นมาหน่อย โอ้ซอมบี้อย่ามานะโอ้ achievement เด้งขึ้นด้วย ขุดด้านข้างบ้างนะครับ เฮ้ยงี้เราแอบอยู่ใต้ดินดีไหม <laughs> เกมนี้มีแบบบทลงโทษไหมแบบอากาศหายใจอะไรแบบเนี้ย ซอมบี้ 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 มาเร็วมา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  ไม่ได้การแล้วต้องใช้ของหนัก เฮ้ยมันวิ่ง ทำไมเมื่อกี้มันวิ่ง เฮ้ย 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 โอ้ โอ้แย่แล้วทุกคน ผมต้องการพื้นที่ให้ผม พื้นที่ในการเอาชีวิตรอด นี่จะได้ดูแบบดูเท่ <laughs> ดูเท่ แล้วต้องสนใจความเท่ด้วยนะครับไม่งั้นมันไม่เท่ กระสุนหมดแล้ว ฉันรู้ว่าแกยังไม่ตาย แต่แกจะตายหน้าบัดนาวตอนนี้แหละ โดนด้วยแฮะอย่างโหด ไอ้บล็อกอยู่ในอะบล็อกอยู่ในอะ ไม่ favorite สัก20บล็อก ครับเลย เอา reloading เข้ามาเข้ามา <laughs> ขอ step ไมค์คราฟก่อน ขอ step ไมค์คราฟหลบหนีกัน เราจะรอดหรือเปล่าวะ ตอนนี้ร่างกายผมบาดเจ็บมากอะคุณผู้ชม กระดูกหักด้วยนะครับอ่อนแอหิวน้ำ แย่ละนี่เราจะมาตายที่นี่แล้วเนี่ย โอ้เจอแล้ว เจอแล้วมันเป็นแบบ อะไรวะ ก้อนทองเหรอ อ้าวก็ยังไม่เจอนี่หว่าแต่เมื่อกี้เราได้อะไรสักอย่างมานะครับ นี่เราอาจจะขุดมันลึกเกินไปหรือเปล่า โอ้ชิบหายแล้ว แอบซะทุกคน นี่ไม่ใช่เวลาให้เรามาเล่นตลกแล้วอะ4 ทุ่มแล้ว ผีออกสตาร์ทแล้วตอนนี้ ขอโทษทุกคนด้วยนะครับที่ต้องอยู่ในความมืดแบบนี้ โอ้โอ้แย่แย่เปิดไฟฉายทีทั้งที่อยู่ในที่แบบนี้ ยัง 100% เต็มลูกตา ไม่อยากจะเชื่อเลยทุกคน ผมจะทำการหยุดพูดนะครับเพราะว่าตอนนี้มืดมากมองอะไรไม่เห็นไม่รู้จะพูดอะไรด้วยไว้เจอกันใหม่นะครับทุกคน โชคดีโชคดี แย่แล้วทุกคนแย่แล้วหิว หิวสุดๆเลยอ่ะ จะตายเพราะความหิว พูดเหลือหนึ่ง อาหารก็ไม่มี แต่ตอนนี้ก็เป็นเวลา 3:50 แล้ว ผมคิดว่าถ้าผมออกไปตอนเนี้ย และหาสัตว์สักตัวฆ่าผมอาจจะได้กับข้าวมาเป็นอาหารเย็น หิวสุดๆเลย โอ้แต่เราออกจากตรงนี้ไม่ได้ ต้องแข่งกับเวลาแล้วมั้งเนี่ย เอาเร็วเข้าทุกคน ขุดซะขุดขุดขุด ผมรู้สึกว่าการขุดตรงนั้นอาจจะไม่ใช่ทางเลือกที่ดีนะครับผมจะมาขุดตรงนี้ เพราะรู้สึกว่ายิ่งลึกเนี่ย มันจะเป็นพื้นหินขุดไม่ไหว เพราะฉะนั้น โอ้ยสะอึกเลยเพราะฉะนั้นผมหวังว่ามันจะอยู่ในระดับพื้นผิว สักลึก2บล็อกหรืออะไรแบบนั้นนะ เฮ้ยมันหายากจังว่าไอ้นั่นน่ะ ผมเกลียด quest ขุดที่สุดเลย ให้ผมไปเคลียร์ซอมบี้ยังเป็นพระคุณกว่าเลยอะเนี่ย อะไรอะไร อะไรอะไร โอเค เอากระสุน โอ้ กระบองไรจิน กระบองไรจินอีกทีหนึ่ง กระบองไรจิน กระสุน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  กระสุน โอเคตอนนี้พื้นที่เริ่มแคบมาแล้วนะครับทุกคน ผมหวังว่าจะเจอในเวลาไม่ช้านี้ แคบขนาดนี้แล้วเนี่ยไม่รู้จะไปหาที่ไหนแล้วนอกจากแถวนี้ มันหายากซะเหลือเกิน ได้โปรดเถอะครับ ได้โปรดนี่ผมขุดมาจะชั่วโมงนึงแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ย part นี้ไม่ได้ทำอะไรนะจะขุดเลยว่าจะทำ quest หลายๆอัน แค่ขุดอันเดียวก็เป็นชั่วโมงโอ้โหแล้วตอนนี้วงเริ่มแคบแล้วครับ เหลือเท่านี้ละ เฮ้ยไอคนฝังมันให้แผนที่ผิดป่าววะ <laughs> เฮ้ยมันขุดขนาดนี้แล้วนะ ไม่เห็นไม่ได้เศษเสี้ยวเศษซากอะไรเลยอ่ะ โอ้โอ้โอ้ โอ้ต้องลึกลงไปอีกเหรอ นี่ถ้าผมเจอแบบน้ำบาดาลผมก็ไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่นะ มีไหมระบบน้ำบาดาลอ่ะมีเถอะขุดขนาดเนี้ย <laughs> อยากให้มีเลย เฮ้ยเจอแล้ว โอ้โห เฮ้ยเขาผมจำได้นะครับมันจะมีการ แบบว่าเรียกซอมบี้แบบเป็นฝูงออกมา กินสแปมก่อนเลย ขอระบายความแค้นหน่อยขอระบายความแค้นหน่อยไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วโอ้โหเอ้ยลูกสุนของกระซองหรืออะไรคือลูกสุนโอ้ยเอ้ยโอ้โหเอ้ย เอาอะไรก็ไม่พร้อมสักอย่าง ลูกกระสุนของลูกซองเนี่ยคือแบบมันไม่ค่อยกระจายเลยอ่ะ โอ้ ขอภาพเท่ๆหน่อย ยิงหัวแตกอ้าวหัวไม่แตกปะโถหัวผมแม่งจะแตกแทนอยู่แล้ว ขอภาพเท่ๆสักภาพหนึ่งเถอะแบบ เฟี้ยวๆเลย เอาดิโอ้โหยิงได้ตัวหน้าตัวหลังไม่โดนซะด้วยนี่กระสุนลูกซองหรือว่ากระสุนอะไรวะเนี่ย เฮ้ย สวัสดีครับ ผมหวังว่าทหารอย่างคุณจะมีของ ขอโทษ เอาไปเลย ติดเชื้อตอนนี้ ปาไป 46% ทุกคน อีกไม่นานก็ลงหลุมแล้วเนี่ย เอายังตามอีกเหรอไอ้นี่ ไปไกลไป เซ็ง ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงเซ็ง เอียนกับการขุดหลุม ผมว่าเรากลับไปถึงจุดเทรดเนี่ยเราต้องคุยกับลุงหน่อยแล้วครับ ให้แผนที่อะไรมา ลุง ให้อะไรมาให้ผม ผมขอไม่รับ quest ขุดอีกต่อไปนะผมบอกเลย และให้ลุงรับรู้ไว้ด้วยว่าอย่าสะเอะเอา quest ขุดมาให้ผม ผมไม่ไหวแล้ว quest ขุดเนี่ยขุดจนหน้ามืดเลยโอ้โห quest ที่น่าเบื่อสุดเลย เอ้าอ๋อโอเค unlock โทษโทษโทษ เห็นมันนานเกินนึกว่าเปิดไม่ได้ไอเราก็ไม่ได้อ่านนะครับสักแต่จะกด E อย่างเดียว ลุง เอา quest อะไรให้ผมอ่ะ quest ขุดอะลุงมันแบบ
We sell only the best merchandise.
เป็น quest ที่ห่วยแตกที่สุดแล้วอะ ระบบขุดเกมนี้มันก็ ขุดยากอะ stamina ก็ใช้เยอะ
It must be my lucky day.
อะไรเนี่ยลุงตอบแทนผมด้วยของแบบนี้เหรอเฮ้ย นี่มันการเรียนการ craft เสื่อผืนหมอนใบ <laughs> pipe bomb แล้วก็กระสุนจากนั้นก็ repair kit เราเอากระสุนดีกว่าวะ โอเคเอาเป็นว่าเราจบตรงนี้แล้วกันนะครับก็คงไม่ได้กลับไปถึงบ้านหรอก ใช้เวลาเดินนานเกินบางทีผมก็อาจจะรับ quest ต่อด้วยเลยใน part ต่อไปนะครับหรือไม่ก็อาจจะไปฟาร์มนอกรอบนะเพราะใครจะมาอยากดูการ อัดคลิปแบบทำ quest อย่างเดียวอะเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับทุกคนถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub กดแชร์ด้วยนะ ผมไปแล้ว นี่ในยิงลูกซองด้วยอย่างโหด